ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาแล้วครับสำหรับอ่าตลับแผ่นเกมนะครับ ก็ตัวนี้เป็นฝั่ง ทรี ดี เอส นะครับ ตัวมีทั้งหมด สี่แผ่นนะครับ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นแบบเหมาๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามี อ่า เกมอะไรบ้างนะครับในคลิปนี้เลย ก็โอเคนะครับ ก็มาดูที่แผ่นแรกเลยนะครับ เป็นโปเกมอน Y นะครับ จริงๆแล้วตลับแผ่นนี้เนี่ยแพงแพงมากนะครับ แต่ว่าผมมาขายให้รวมๆไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นตลับ โปเกมอน Y นะ โซน อ่า เอ็กซ์ แอล หรือเปล่านะ เป็นโซน อี ยู อ่า ยู เอส เอ นะครับ นี่นะครับ ยู เอส เอ นะครับ แล้วก็มีคู่มือต่างๆนานาครับ อยู่ อยู่ครบนะครับ ใช้งานได้ปกติ อ่า ตัวนี้ผมไม่มีเครื่อง test ให้ดูนะ เพราะว่าเครื่องเนี่ยขายไปหมดแล้ว นะครับ นี่ครับ ตลับสวยๆนะครับ บนโปเกมอน Y นะครับ อันนี้แผ่นแรก อ่า ต่อมาเป็นเซลดานะครับ Ocarina of Time ทรี ดี นะครับ เซลดาเหมือนกันนะ มีคู่มือนะครับ มี อ่า ตลับอยู่ด้านในนะครับ อ่า เป็น เอ็ม ดี อี นะ นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโซนอะไร ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ นี่ครับ ตลับสวยใสนะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับ เพราะว่าเคย test เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะเก็บเข้ากล่อง นะครับ ก็ตัวนี้ นี่ครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ อ่า แล้วก็จะเป็น Tale of the Abyss อะไรนะ อ่านไม่ออกนะครับ สภาพกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ด้านบนด้าน ล่าง สวยนะครับ แล้วก็มีเป็นคู่มือนะครับ ตลับนะครับ เป็นโซน ยู เอส เอ นะ ตลับก็จะมีรอยคราบๆนิดนึงนะครับ น่าจะไปเช็ดแล้วก็ออก พอทดสอบก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แผ่นไหนรับไปแล้วใช้งานไม่ได้นี้บอกผมได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว คืนเงินให้นะครับ หรือว่าจะคืนทั้งหมด หรือว่าจะคืนเฉพาะแผ่นที่ซื้อไปก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมฮะ เกมสุดท้ายเป็น เกมสุดฮิตนะครับ เป็น Super Mario ทรี ดี Land นะครับ ตลับ Mario เนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามนะ ผมว่า อ่า นะครับ สภาพประมาณนี้นะครับ มีคู่มืออะไรต่างๆนะครับ ยังอยู่นะครับ แล้วก็ ตลับเนี่ยจะเป็นโซน ยู เอส เอ นะครับ เป็นโซน ยู เอส เอ นะครับ สภาพก็จะไม่ได้สวยมากมายนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ปกติ นี่ครับ เอาไฟส่องให้ดูให้เห็นทองเหลืองนะครับ ก็ ยังสวยงามอยู่ นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกแผ่นนะครับ ก็สรุปนะครับ สี่แผ่น หนึ่งพัน เหมือนเดิม นะครับ ก็ แค่โปเกมอน Y นี่ว่าผมก็ว่าคุ้มแล้วนะครับ กับเซลดานะครับ โปเกมอน Y นี้ เป็นตลับที่ค่อนข้าง แพงนะครับ ตลับแท้โปเกมอนเนี่ย เอาไปเล่นเครื่องแท้แล้วก็สามารถเทรดโปเกมอนอะไรพวกนี้ได้ นะครับ ต้องไปทดสอบเล่นเองนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเล่นโปเกมอน นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ